พีทแผงแตกครับกรณีธนวัฒน์หรือว่าคุณพีทกำแหงพลนะฮะพ่อค้าลอตเตอรี่นะฮะในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครนะตอนนั้นที่เป็นข่าวดังทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
บอกว่ามีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่
อืม
ของตัวเองที่แผงตัวเองเนี่ยแล้วก็ถูกหวยเก้าสิบล้านโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีลูกค้าเคยถูกหวยอย่างนี้อีกนะฮะ
ใช่ ครับ
คนลูกค้าก็เฮโลกันไปแล้วหลังเป็นข่าวเพราะว่าอยากจะมีโชคบ้าง
อืม
อืม
เขาบอกว่าแผงคุณพีทเนี่ยให้โชคไง
ก็คนก็จะได้แห่มาซื้ออะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ชื่นชมด้วยนะว่าเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
เออเพราะว่า
ใช่ครับ
โอ้โห
เหมือนกับว่าตอนนั้นยังไม่ได้มอบลอตเตอรี่ให้ใช่ไหมโทรไปตามเขามาเอาลอตเตอรี่เออโทร
ใช่ครับ ใช่
ไม่แล้วรู้สึกว่าจังหวัดจังหวัดเขาจะมอบอะไรคนดงคนดีคนซื่อสัตย์อะไร
ใช่ เป็นตุ
อย่าว่าแต่จังหวัด
ให้ด้วย
เป็นตุเป็นตะ <chuckles>
เลยฮะผมยังเชิญมาสัมภาษณ์เลย ชื่นชมกันในสตูดิโอนี่แหละ
<laughs>
อืม
สุดท้ายแล้วก็โป๊ะแตกครับจับได้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องลวงโลก
อืม ลวง
อ
คุณพีทโกหก
โลก
ืม
ฮะ เรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลปรากฏว่าเมื่อวานนี้
ครับ
ศาลจังหวัดสมุทรสาครพิพากษานัดแรกครับ
ใช่ก็เมื่อวาน
คุณโอ๊ตฮะ
อ่า ทางนายธนวัฒน์หรือคุณพีทเนี่ย พีท พีทกำแหงพลเนี่ย
อืม
อ่า พร้อมกับแฟนสาวคือนางสาวนงรักโสดาจันทร์เนี่ย ก็เดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับทนายความส่วนตัวนะฮะ
ครับ
ทีนี้คือเบื้องต้นเนี่ยทางอัยการเนี่ยเขาสั่งฟ้องทั้งหมดสี่ข้อหา
อืม
อืม
ประกอบด้วยปลอมและใช้เอกสารปลอม
ครับ
เนื่องจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย แล้วก็ข้อหาฉ้อโกงประชาชน อ่า ข้อหาตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ และข้อหา
อ่า
อ่า ขายสลากกินแบ่งเนี่ย
เกินราคา
เกินราคา
ครับ
อ่า เบื้องต้นเนี่ยจากพิเคราะห์ศาลพิเคราะห์แล้วเนี่ยก็ตัดสินให้มีความผิดรวมสามข้อหา
อืม
ก็ประกอบด้วยข้อหาขายสลากเกินราคาเนี่ยจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท
ครับ
แต่ว่าให้ อ่า ผู้ต้องหาเนี่ยจำเลยให้การรับสารับสารภาพก็ลดโทษ อ่า คงจำคุก สิบห้า วันปรับ สองพัน บาท
ฮะ
กรณีคุณพีท
อ่า
แล้วก็ อ่า ใช้เอกสารปลอมเนี่ยจำคุกหนึ่งเดือน หนึ่งปี แล้วก็ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยอีกหนึ่งปี
ครับ
อืม
ก็เบื้องต้นเนี่ยคงจำคุกไว้ทั้งหมด สองปี สิบห้า วัน อ่าแล้วก็
อืม
อ่า โดยโทษเนี่ยของคุณ คุณพีทเนี่ยไม่รอลงการ ไม่รอการลงโทษ
ก็คือ
ก็คือจำเลย
ครับผมจำเลยใช่
จำเลย
ติดคุกเลย
ติดคุกเลย
ใช่
โอ้โหคุณพีทหน้าซีดเลยนะเขาบอก
ใช่
อืม
อืม
ส่วนข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยัง ยังไม่มีผู้เสียหายไม่เข้าข่ายความผิด
ก็ยกไปก่อน
ครับ
ครับ ก็ยกฟ้องไป
อืม
ทีนี้ส่วนแฟนสาวเนี่ยก็รับ รับกรรมไปด้วย
อืม
โดน โดนในข้อหาขายสลากเกินราคา ก็โดนไปหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท ก็รับสารภาพก็ลดโทษให้เหลือ อ่า สิบห้า วัน แต่ว่าคงโทษปรับไว้
อืม
สองพัน บาท อ่า แต่ว่าในกรณีของแฟนสาวเนี่ย
อืม
โทษจำเนี่ย
ศาลปราณีก็ อ่า โทษจำเนี่ยให้รอลงอาญาไว้สองปี
ครับนะครับส่วนกรณีคุณพีทนะฮะก็ต้องไปหาเงินมาประกันตัวใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ ก็คือญาติๆก็นำเงินมาประกันตัวหลักทรัพย์ไป สี่แสน บาทศาลก็อนุมัติ
อืม
ก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป
นี่ฮะโอ้โห
อืม
ส่วนเรื่องจะอุทธรณ์เนี่ยเขาต้องปรึกษากับทางครอบครัว
อุทธรณ์
อืม
อีกทีนึงว่าจะยังไง
อยู่แล้วล่ะไม่งั้นก็ติดคุกเลยอะ
สองสองปีสิบห้าวัน
ใช่
นานนะ
นี้ไม่ใช่น้อยน
ครับ
เออดูว่า
ใช่
ะ
เอ๊ะหลังจากที่เป็นเรื่องเวลาแล้วคุณพีทเขาไปทำอะไรรู้ข่าวไหมจำได้ไหมอาจารย์
ไม่รู้เห็นตอนแรกว่ากลับบ้านกลับช่องเขาอยู่เขาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะอยู่อยู่เลย
ใช่ใช่
ผมจำได้เหมือน
ใช่ไหม
อืม
ที่ข่าวว่าไปขับแท็กซี่หรืออะไรนะ
จริงๆจริงๆปั๊มที่
อืม
ใช่ไหม
เขาปั๊มที่เขาขายเนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมนะผมเป็นคน
เออประมาณนั้น เอาเหรอ
นะ
สมุทรสาครใช่อยู่
อ๋อ
คุณโน้ตคุณโน้ตเกือบไปซื้อแล้วสิ
ใกล้เลย <laughs> ยังไม่ได้ไปแต่แต่ยอมรับว่าเคยเกือบจะไปซื้อ
เอาเหรอ ไม่ตอนนั้นผม
เหรอ
ครับ
ผมจำได้มีสิ่งสีสงสินแสอะไรเขาไปดูที่เขาไปดู
ใช่ให้ป้ายเรียบร้อยเลย
โอ้ โหที่นี่รวยที่นี่รวย
ให้ป้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายรวยเนี่ย
ยังไงเห็นไหมที่นี่รวย
ครับ อ่า
เออ
ตอนหลังเนี่ยโอ้โหกลับหลังหายกันหมดเลย
ครับ
เออนะครับนี่ฮะ
อืม
ทีนี้คือหลังจากที่ได้รับการวางตัวเนี่ยคุณพีทก็ให้สัมภาษณ์นะเมื่อวานก็บอกว่าอ่าเคารพคำตัดสินของศาล
เออเออว่าไง ครับ
อ่าหนึ่งปีที่ผ่านมานะเขาได้บทเรียนชีวิตแล้วอ่าหลังจากนี้ก็จะใช้ชีวิตให้ระวังตัว
อืม อืม
สิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยหลังจากได้ได้รับอ่าการประกันตัวเนี่ยก็คือจะไปถวายสังฆทาน
อืม
ส่วนอนาคตเนี่ยอาชีพเขาก็ยังยึดขายลอตเตอรี่อยู่เพราะเป็นอาชีพหลักของเขาต่อไป
ครับ
แต่ผมว่าอย่างนี้นะจริงๆคือว่าไอ้เขาทำไปแล้วเนี่ยเขาผิดอ่ะเขาก็ไปขึ้นศาลศาลท่านตัดสินหรืออุทธรณ์อะไรก็ว่ากันไป
ครับ ใช่อืม
ครับ
คือคนเราบางทีก็ต้องให้อภัยเอาจบแล้วก็จบกันไปเ
ครับ
อืม
ขาให้เขาปล่อยเขาไปทำหมากินครั้งหน้าก็คงไม่ทำแล้วถ้าทำอีกเดี๋ยวศาลท่านก็ลงโทษหนักเองแหละ
อืม ใช่
อืม
ถูกไหมคือบางทีสังคมก็ต้องให้โอกาสเขาบ้าง
อืม
ครับผมเนี่ยฮะหลายคนอาจจะจำไม่ได้
อ่า
เออว่าเรื่องราว
นะ
ครับ
เป็นยังไง
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงคุณ
ว่าคุณกบเชิญมายังไง
คุณพีทเนี่ย
อืม
เชิญมาได้ยังไง
มาออกรายการกับผมนะตอนนั้นออกรายการคุยเฉียบคมนะครับก็
ครับ อืม
คุยกันว่าโอ้โหไล่ไปตั้งแต่คุณพีทไปทำอะไรที่ไหนยังไงมาแล้วเกิดเหตุยังไงคุณใจดียังไงแล้วก็คุณซื่อสัตย์ยังไงโอ้โห
ใช่ อืม อืม
แล้วผมจำได้คุณขอไลน์ไว้ด้วยเผื่อคุณจะซื้อหวยครับผมจำได้เออขอกันเต็มเลย
ใช่แม่ค้าที่เดลินิวส์ขอเต็มเลยนะ ครับผมเรามีบางช่วงบางตอนนะครับที่เราเชิญคุณพีทมาออกรายการคุยเฉียบคมครับสี่กันยายนปีที่แล้วครับไปฟังกันครับ คุณคิดว่าอยากจะได้เป็นของตัวเองไหม
คิดว่าพี่คนนั้นอยู่ไหน
แวบแรกอะฮะ
ว่า
ไม่คิดหรอว่าเฮ้ย เก้าสิบล้านกูจะทำไงดีวะ โกงเขาดีกว่า คิดไหม
ไม่ไม่มีพี่ผมก็บอกเออพี่พี่พี่ พอเขาโทรมาผมกดรับก่อนเลยผมบอกพี่พี่หวยพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง พี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ หาดแม่กลองเหรอ
เออ
เปล่าพี่มันเที่ยวเชียงใหม่
แล้วก็เชื่อไหมคำพูดของเราที่ว่าเราถูก
เขารู้แล้วล่ะครับว่าเขาถูกใช่ใช่ใช่ครับ
เขาต้องรู้แล้วล่ะเพราะเขาดูเขาก็รีบโทรมาแล้วพี่อยู่เชียงใหม่อ่ะ
เพราะว่าแล้วเขาพูดกึกกึกกึกกักเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
เออเออ
ครับผมก็เลยแบบพี่งั้นพี่ อยู่เนี่ยพี่รีบมาเอาเลยนะครับพี่นั่งเครื่องกลับมาเอาเลย
อืม อืมจังหวะช่วงนั้นอ่ะหลังจากที่รู้แล้วพี่คนนั้นก็โทรมาแล้วรู้ตัวแล้วว่าตัวเองถูกเราจะต้องส่งมอบตามความคิดของเรา ระหว่างที่จะกลับบ้านระหว่างที่จะเก็บข้าวเก็บของเนี่ยมันแวบกลับเข้ามาอีกไหม ว่า เฮ้ย
อยากได้อย่างเงี้ย
เออมัน มันอยากได้คุณรู้ไหมว่าพอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย คนหลายคนนะแม้ถึงในในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ของเราเนี่ยก็คือว่าเออไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้มันซื่อสัตย์ดีเว้ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันอาจจะมีความคิดผมยกตัวอย่างนะ
<laughs> ครับ
รู้จักก็ไม่รู้จักอ่ะ มันคือไม่ใช่ว่าคนที่สนิทกันไงใครก็ไม่รู้เพียงแต่แลกเบอร์กันมาเฉยๆแลกไลน์ไว้เฉยๆคุณเห็นแค่ครั้งสองครั้งมาเข้าห้องน้ำแค่นั้นเองซื้อใบสองใบคุณโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยหายไปจากปั๊มนี่เลยกลับมาอยู่เลยก็ไม่มีใครรู้คุณไม่คิดบ้างเหรอ
ครับ ครับ อ่า ตอนนั้นไม่คิดครับแต่ตอนนี้คิดแล้ว
ไม่คิด ตอนนี้คิดแล้ว
<laughs> พอพี่พูดผมมีความคิดแล้วแต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับ ผมผมไม่ได้ชี้ช่องนะแต่สุดท้ายคุณต้องจ่ายเขานะ
มัน เออก็ก็นั่นแหละครับ
เอออ๋ออ๋อผมพูดแล้วคุณเลยเพิ่งคิดเหรอ
<laughs> เพราะว่าคิดแค่ว่า ให้เขามารับ
อ่า
อย่างอย่างเร็วเลยเพราะว่า เรามองไปเนี่ย ความคิดขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมครับ
อืม
จะทำยังไง
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็แผงค้าของคุณเนี่ยก็เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับงวด
เก้าสิบล้านเหมือนกันงวดเร็วๆนี้ด้วยไหมฮะ
งวดหกสองสาม
คนที่เป็นเจ้าของที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านเขาแสดงตัวยังไงฮะ
ขายไปประมาณ สักห้าวันได้ครับ
อืม
ห้าวันเสร็จ เขามาสองผัวเมีย
อืม
เขาก็มาที่แผงผมมาแหละ
อืม
เขาก็เลยบอกว่า ทำพี่ได้ไหมเนี่ยผมผมก็บอกว่าไม่ครับ
ครับ
มันเยอะใช่ไหมครับพี่ พี่ถูกวันที่หนึ่ง
อืม
มันโอ้ตก
คุณคิดว่าอยากจะได้เป็นของตัวเองไหม
คิดว่าพี่คนนั้นอยู่ไหน
นั่นแหละครับผมก็หลงไหลไปกับความดี
เนียนเนียน
ของคุณพีท
เนียนกริบเนียนมาก
ครับ
เออนะแต่เขาไม่เป็นไร
ไม่ไม่แต่ว่ามัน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 บ่งบอกอะไรมันบอกว่า
นะ
เราเนี่ยไอ้ที่มานั่งบอกว่าคนน้องคนนี้เป็นคนดีเนี่ย
อืม
อืมอืมอืม
คนดีเนี่ยมันไม่ใช่ดูกันง่ายๆคนดีไม่ใช่บอกว่าเหตุการณ์เหตุการณ์สองเหตุการณ์
อืม
อืม
แล้วบอกเป็นคนดี
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครเป็นคนดีเนี่ยคุณต้องตัดสินใจและชั่งน้ำหนักให้ให้ดี
ครับ
ครับ
อย่าไปอุปโลกผมไม่พวกนี้คนดีหมดผมเชื่อคุณคนดีผมไม่เชื่อหรอกอะไรประมาณนี้อย่าไปเชื่อ
อืม อืม
อืม
อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ
ครับผม
นะ